สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกครั้งครับวันนี้ก็วันพฤหัสแหมต้องบอกว่า
ครับ ใช่ครับแดงเดือดเลยวันนี้ครับ
เดือดเลยตื่นมาพร้อมกับความตกใจ
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะเมื่อวานนอนไปยังมีความฝันว่าความหวังว่าเอ๊ะมันน่าจะไม่ได้แรงอ่านะครับนะส่วนใหญ่ก็คาดกันสักสิบกว่านะครับเนี่ยแต่เอาจริงมารู้มาจากไหนสามสิบหกโอ้โห
ครับ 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 ครับ
โอ้โหสามหกเราก็งงๆกันอยู่เหมือนกันตกใจนะ
ใช่ครับ จีนเวียดนามเขาก็หนักกว่าเรานะครับ
อ่าหนักจีนจีนหนักสุดเลยเพราะจีนแล้วจีนเขาโดนมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่โดนก่อนหน้าทบไปอีกครับ
โดนก่อนหน้า โดนทบเข้าไปอีกคิดดูแล้วกันโอ้แต่แต่ผมว่าเขาก็รับมือเพราะที่ผ่านมาเขาไม่ให้เพิ่งโดนเขาโดนมาตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วนะครับนะแล้วก็แล้วเขาก็ฝ่าผ่านมาได้ตลอดนะอ่าจริงๆอ่านะครับนะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ต้องมีวิธีการจัดการเขาแหละถ้าอย่างนี้เราต้องเราต้องไปถามเขาแล้ว
จริงครับ
ว่าทำยังไง <laughs> นะครับนะแต่ของเราเองก็ต้องมาดูกันต่อครับเพราะว่าเขาเองก็ไม่ใช่ถึงกับพูดแล้วปิดประตูเลยนะครับนะ
ครับ ครับ
ก็ยังเปิดช่องอยู่ให้คุณไปเจรจาต่อรองนะครับนะว่าจะยังไงเท่าไหร่หรือยังไง หรือว่าเรามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเอาว่างไปนะครับนะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องตามดูนะครับนะซึ่งเราก็ยังตอบตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะทำยังไงเพราะจริงแล้วบ้านเราก็ที่ผ่านมาก็ยังเงียบเงียบฉี่แต่พูดตรงนะข่าวก่อนหน้านี้มาก็รู้สึกเงียบไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับนะแล้วเราเช่นเราไปคุยอะไรไหมหรืออะไรแบบก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมันก็ยังเงียบอยู่นะครับนะนี่คือประเด็นที่เราติดตามดูกันไปนะครับนะแต่แน่นอนครับวันนี้เองตลาดหุ้นวันนี้คนที่โดนหนักก็คือ
ครับ จริงครับ
ญี่ปุ่นลงก่อนเลยแนวลงแรงด้วยนะครับ
ครับ
พันกว่าจุดนะญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าคุณดูจริงแล้วคนอ่าคนที่หนักสุดไม่ใช่ญี่ปุ่นฮะเป็นเวียดนามโอ้โหเวียดนามอ่วมเลย
ครับญี่ปุ่นลงไปสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวียดนาม ใช่เวียดนามนี่โดนเต็ม
เพราะว่าเวียดนามนี่เขาเกินดุลอเมริกาเยอะนะเยอะเยอะกว่าเราอีกนะ
ๆใช่ครับเวียดนามเกินดุลไม่
เยอะกว่าเราอีก
เกินดุลเป็นอันดับสาม
ซึ่ง เออเอออยู่ข้างบนเลยน้ำเต้าอยู่บนอ้าวโดนไปเต็มๆเลยนะครับนะวันนี้เวียดนามก็เลยอ่วมเลยนะครับนะ
อ่า อันดับสามครับ ครับ
ลบไปเท่าไหร่เนี่ยหกเปอร์เซ็นต์กว่าโอ้โหนี่จัดจัดไปจัดเต็ม
ครับ ลงไปแปดสิบห้าจุดเลยนะ
หกเปอร์เซ็นต์กว่าของเรานี่ถือว่ายังยังเก็บอาการนะ
ครับ เราลงไปเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อ่าเราเก็บอาการอยู่เพราะว่าลงมาที่ฐานเดิมเฉย
ครับ
หนึ่งหกศูนย์ถึงหนึ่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 งห้าศูนย์
ใช่จริงๆยังไม่หลุดโลของปีนะ
เมื่อ ไม่อย่างอย่างอย่างเมื่อเช้าลงไปหนึ่งหนึ่งห้าหกอ่าลงปีวันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งห้าห้าอ่านะครับหนึ่งห้าหกนะครับนะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับนะยินเหนือหนึ่งหนึ่งหกศูนย์อยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจริงๆถือว่าโอเคนะเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเป็นตัวบวกอะไรด้วยก็คือเงียบๆอยู่นะครับนะคราวนี้ก็คงเป็นการสาดขายแบบคนที่ตกใจแล้วก็กังวลกับเรื่องนี้ก็คือขายออกมา
อ่าเฉียดเฉียด ครับ จริงครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นมันเหมือนกันรู้ตัวมาก่อนแล้วเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานหลายวันที่ผ่านมาไม่ใช่เมื่อวานหลายวันที่ผ่านมา volume ไม่มีนะครับนะคือขึ้นมา
ครับ
volume ไม่มีเลยดีกว่าน้อยๆนะครับแต่มีมีตอนขายมีออกมาบ้างนะครับนะแล้วเมื่อวานนี้ฟ้องได้ชัดเจน SET บวกไปเยอะ SET volume ก็ไม่มานะครับนะเทไปเทมาห่อเหี่ยวไปแถวคนกว่าจะเหมือนกับว่าฉันรอดูดีกว่านะครับนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ วอลุ่มบางไปเลย
อย่างนั้นนี่อันนี้คือรางวัลสำหรับคนที่รอดู
ครับ
เช้านี้เปิดมาคุณก็นั่งยิ้มไปเพราะคุณไม่มีคุณไม่มีอะไรในมือ
ใช่ครับ
นะก็ยิ้มกันไปนะครับแล้วก็รอจังหวะนะครับคงช่วงนี้นะครับนะเดี๋ยวคงต้องมาดูว่าตรงไหนจะเป็นฐานตลาดนะครับนะแต่แน่นอนครับเช้านี้ยังยีปักหลักเหนือหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ได้อยู่ครับนะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ตัวหุ้นที่ลงก็ต้องบอกหุ้นที่มันก็ต้องบอก หุ้นที่อยู่ในกระแสของอเมริกานะครับเช่นกลุ่มพวกชิ้นส่วนนี้ก็ลงนะทีนี้
ครับ ใช่ครับเดลต้าลงแรงครับ
อืมนี่ก็ลงแรงแต่จริงชิ้นส่วนนี่อาจจะเป็นเรื่องของทางอ้อมก็ได้เพราะโดยตรงยังยังไม่เห็น
ใช่ครับ
เป็นเรื่องทางอ้อมนะครับนะ
ครับ
ก็เลยลงไปเดลต้านำโด่งไปเลยนะครับนะก็จริงแล้วถ้าเอาเดลต้าออกเซ็ตก็ลบนิดเดียวนะ ถ้าถึงถ้าถึงไม่คำนวณเดลต้านะ
จริงครับ
แล้วก็อีกกลุ่มนึงที่ลงมาคือกลุ่มพวกอาหาร นะอาหารที่ลงตกออกอาหารที
ใช่ครับอย่างตัวทียูอ่าทียูเอฟ
ยูเงี้ยเอไอ
ทีทีทีครับ
ทีไอทีซี เงี้ยโดนไปที่แถวแล้วก็นิคมอันนี้คมที่แปลก
ครับ แต่ดับเบิลยู
นิคม
เอช เอ ตัว
แล้วก็อมตะโอ้โหของตัวที่ลงเปิดมาที่สาดแต่ว่าเออแต่มันเอ้ยเต็มให้อมตะนี่วันบุกดีๆอยู่นะ
อ่าอ่าสองตัว ครับ
วันนี้สาดคืนแล้วแถมบวกดอกเบี้ยไปด้วยโอ้โหมันเหนื่อยเลย
ครับ อาจจะกลัวเรื่องของเรื่องของการตั้งฐานการผลิตหรือเปล่านะครับที่อาจจะไม่มาครับ
ใช่ใช่นะครับก็เราก็ไม่รู้ว่า บางทีเขาอาจจะต้องหาที่ตั้งที่มันเสียภาษีน้อยๆว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องตามดูกันไปนะครับนะเช้านี้แต่ก็เช้านี้ถือว่าใช้เงินเก็บอาการนะไม่ได้ถึงกับดูแย่อะไรขนาดนั้นนะครับนะเช้านี้ปิดที่
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์จุดเจ็ดสี่ ลบไป สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ
ครับ
volume ก็ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท volume ถ้ามองจากเมื่อวานแน่นอนเพิ่มขึ้นว่าอยู่แค่หมื่นต้นๆวันนี้อยู่ สองหมื่นสามพัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวม
อืม
สองหมื่นสามพัน ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะอันนี้เราก็ถือว่าเซ็ตก็ยังพอก้มแก้มได้อยู่บ้างในเชิงของภาพของตลาดนะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ครับ
ไปส่วน SET นะครับ ปิดลบไป สิบจุดสามแปด จุดนะ หรือว่า หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คือหลุดกลับมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าและสิบ วันนะ เมื่อวานอุตส่าห์ยืนได้ดีๆนะ วันนี้ทิ้งตัวกลับลงมานะครับ ทีนี้แนวเราถัดไปเนี่ยเราให้ดูไว้สองแนว คือแนว เจ็ดสามเจ็ด วันที่เกิด วันที่เปิดหลังจากแผ่นดินไหวนะครับ กับโลเดิมของปีทำไว้เมื่อเดือนก่อน นะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสามหนึ่งอ่าก็จะเป็น เจ็ดสามเจ็ด กับ เจ็ดสามหนึ่ง ผมมองว่าถ้าเอาอยู่นะบ่ายนี้น่าจะประคองเราสร้างฐานออกด้านข้างนะครับ แต่ถ้าหลุด เจ็ดสามหนึ่ง อันนี้ไม่ดีนะครับ สำหรับตัวของ ฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ Series เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ลงมามากกว่า SET ห้าสิบ คือลงไปถึง หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ volume ก็มาหนาแน่นทีเดียวนะครับ ในช่วงเช้าเกือบจะ เท่ากับเมื่อวานทั้งวันเลยนะครับ volume ฟิวเจอร์นี่ถือว่ามาหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่มี long อีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้ปิดทำกำไรเมื่อวานเนี่ยวันนี้เราให้ปิด ตอนช่วงครึ่งเช้าไปแล้วก็ถือว่า win loss win loss offset ไปนะครับ รอบนี้กำไรเสมอตัว แล้วก็ สำหรับกลยุทธ์เนี่ยบ่ายนี้เรา wait and see ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเลือกทางออกจากกรอบนะครับสำหรับซีรีส์ M เนี่ยเรามองกรอบ เจ็ดสองศูนย์ กรอบบน เจ็ดสี่ศูนย์ ก็จะมี basis ประมาณลบสิบนะครับ สำหรับตัวกราฟที่เข้ามาเทรดวันแรกเนี่ยนะครับก็ถือว่า
อือฮึ
ตัวของกราฟเนี่ยมันเปิดสูงกว่า ราคา ที่มีการปิดคำนวณไปก่อนที่หยุดการซื้อขายนะครับ ก็สำหรับภาพรวมเซตเดี๋ยวให้อาจารย์ดู
ครับ อ่า
ภาพเซตหน่อยว่า รอบนี้อาจารย์มองว่ายืนได้ไหมช่วงบ่ายนี้
จริงๆถึงบอกว่า ดูแล้วผมว่าดูโอเคนะ
ครับ
แบบดูโอเคนะเพราะว่าเราไม่มีปัจจัยแล้วก็แน่นอนอันนี้มันเป็นกระแสโลกนะครับ
ครับ
เราก็คงจะไม่ฝืนนะครับนะคือกระแสมาอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราโดดเดี่ยวนะรู้สึกจะรู้สึกอ้างว้างอยู่คนเดียวคงไม่ใช่นะครับนะ
ครับ
รอบนี้บอกว่าเพื่อนฝูงเต็มเลย
จริงครับ
นะครับนะไม่ใช่เราคนเดียวนะไม่ใช่ในเอเชียเดียวยุโรปเดี๋ยวก็ต้องโดนด้วยเหมือนกันนะครับนะคือว่าเขาเก็บทุกคนนะครับนะนั้นดูแรกโดนกันทุกตัวกันทั่วหน้านะครับนะเดี๋ยวคำถามคือแล้วก็จะมีการตอบโต้อะไรกันเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับนะ
ครับ จริงครับ
เห็นคนหนึ่งก็สึกจะเป็นแคนาดามันสึกมีตอบโต้อยู่เหมือนกันแคนาดานะครับนะอันนี้เราเราต้องไปตามดูว่าแต่ละคนจะตอบโต้อะไรเราไม่ทราบนะครับนะงั้นการตอบโต้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนอเมริกาก็เริ่มมีคำถามกันว่าเออคุณจะไม่ได้รับผลกระทบเลยเลยนะครับนะอันนี้ก็ต้องตามดูเพราะเห็นอีกอย่างคือตัวเลขเงินเฟ้อเขาขึ้นมาแล้วนะครับฝั่งของอเมริกานะครับนะอันนี้มันก็เลยต้องดูกันยาวๆนะครับนะแล้วก็แน่นอนถ้าถามตามคำเซ็ตถ้าดูจากชาร์ตชัดเจนอย่างว่ามันเป็นขาลงแหละนะครับนะแต่ช่วงหลังไม่
ครับ ครับ
sideway นะอ่านี่ขาลงแบบนี้ขาลงแนวนี้ตอนนี้เป็น
ครับ
sideway แนวนี้นะครับนะ
พยายามออกข้างไป
แล้วก็สังเกตว่ามันลงมาใกล้ฐานตรงนี้แถวเอ่อตอนนี้มันอยู่ประมาณแถวก็ถึงที่เรากลมไว้คือหกสิบถึงห้าสิบนะฮะ
ครับ
เมื่อเช้าลงไปถึงห้าสิบหกแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาใหม่ครับแต่ก็กลับมายืนถึงหกสิบเนี่ยถ้ามองแบบนี้เห็นเลยว่า สามสี่วันมานี้มามันแท่งเขียวตลอดนะ คือตกขึ้นตกลงไงก็แต่มันเขียวตลอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ไม่เห็นว่าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสยืนนะ
ครับ
บ่ายนี้เลยลุ้นยืนแถวตรงนี้ไปก่อนหกศูนย์ ห้าศูนย์เนี่ยถ้ายืนได้ผมว่าน่าจะโอเคอยู่
ครับ
จะหมายว่าจะมีโอกาสการ rebound แล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า SET จะฟื้นตัวไหมก็คงคงไม่รีบขนาดนั้น เราคงให้เวลากับ SET สักช่วงหนึ่งก่อนอาจจะต้องไปดูกันช่วงถึงเหมือนกันนะครับนะให้เวลาคิดว่าเอ๊ะตัวนี้มันดียังไงใครโดนมากใครโดนน้อยเอออย่างนี้เราเอาอะไรอะไรต่างๆเนี้ยนะครับนะให้เวลาคิดนิดหนึ่งนะครับนะเราคิดได้ปุ๊บผมว่าน่าจะตั้งหลักได้เร็วนะครับนะเพราะดูจากส่งแล้วก็ไปอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณไปดูตัวนี้นะ
ครับจริงครับ ครับ
ตัวหนึ่งมันไม่มีนะ ไอ้เจ้าพันธบัตรไทยนะสองปีเนี่ยคุณดูให้ดีนะมัน drop ลงมาค่อนข้างจะเร็วนะ
ลงมามาก่อนแล้วครับ
นะแสดงว่าเงินมันเข้าอยู่นะนะครับเงินมันเข้าอยู่นะครับนะส่วนว่าต่างชาติที่เข้ามาแต่ไม่ได้อยู่ในหุ้นอยู่ที่พันธบัตรนะครับนะอันนี้เองก็ถือว่าเป็นใจบวกอย่างผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็แหมอาจจะมีเฉียดมาได้นะ
ครับ
อาจจะเฉียดไปหุ้นนิดหน่อยก็ได้มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มีอ่านะครับนะแต่ถ้ามองก็ถือยังพอมองบวกได้อยู่บ้างในแง่ของ
ใช่ครับ
SET บ้านเรานะครับนะแต่แน่นอนครับปัจจัยอย่างนี้มันมาแรงอ่ะคงต้องให้มันขยับสักช่วงหนึ่งแล้วก็ตั้งสติแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ผมมองอย่างนั้นตัว
ครับ
SET นั้นช่วงบ่ายก็เลยไม่คิดว่าไปไหนนะครับเป็นสามประคองตัวแล้วก็น่าจะลุ้นที่จะรับมากกว่าว่า
ครับ
ยืนอยู่หรือไม่หกสิบหรือห้าสิบแบบนี้นะครับสำหรับตัว SET นะครับดังนั้นคอมเมนต์เราก็ wait and see ไปดูนิดนึงก่อนไม่ต้องผลีผลามเพราะเดิมทีเรามองขึ้นมาให้ขายอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ถือสดไปตอนนี้เองพออย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าเข้าทางเอาแหละก็อยู่เฉยดูตลาดไปก่อนนะนะครับนะร้อยมันนิ่งหน่อยอาจจะยอมจ่ายแพงนิดนึงแล้วก็เล่นเทคง่ายกว่าดีกว่านะครับนะส่วนตัวหุ้นได้มองตัว
ครับ ดีกว่าครับ
ซี เอส จี นะครับ นะ
ครับ
ซี เอส จี เนี่ย ช่วงนี้เราดูอย่างเพราะว่า อย่างเช่นวันนี้หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลมันก็ยังมันยังโอโออยู่นะมันก็มาหลายตัวอยู่นะบุกนิดหน่อยก็ยังโอเคอยู่นะครับนะ
ครับ
ซี เอส จี จริงๆแล้วถือว่าเป็นขาลงนะครับแล้วก็ยังลงเหมือนกันแต่เบอร์ว่าลงมามี hammer นะครับแท่งล่าสุดเนี้ยแท่งนี้นะครับนะการมี hammer เกิดขึ้นนะผมว่ามันมีโอกาสการ rebound นะครับนะบ้านมองไว้หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งแปดเจ็ดอันนี้มองเก็งกำไรนะครับนะอีกตัวคือตัว พี ที จี ครับ นี่ก็ลงมาเหมือนกันแล้วออก sideway อยู่นะครับนะแต่ตัวนี้จะต่างนิดนึงตัวนี้จะเป็นลักษณะการตั้งรับซื้อที่เนี่ยรับเอานะครับนะคือไม่ไล่ราคานะครับนะเพราะส่งหุ้นมันไม่ใช่แนวแบบบูนะครับนะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราจังหวะนะครับนะแต่เรามองที่ได้รับไว้ก่อนเลยแถวหกอ่าหกบาทหกสิบห้ากับหกห้าศูนย์อันนี้แหละแนวรับเขานะครับตั้งรับน่าสนใจเพราะชื่อว่าจะมีโอกาสการ
ครับ
rebound นะครับส่วน Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับก็ตัวที่เราแนะนำไปเมื่อเช้าจะมีตัวของ ที ยู นะครับ ปรับตัวถึงเป้าแรกไปแล้วนะครับเปิดทรงๆก่อนแล้วก็ไหลลงมาเป้าถัดไปมองสิบบาทนะครับจุด stop ก็วางไว้ที่เดิมที่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบส่วนตัวที่เราแนะนำช่วงบ่ายวันนี้นะครับตัวฝั่ง short เนี่ยยังมีตัว เอส ที จี ที ตัวของถุงมือยางนะครับก็ราคาเนี่ยก็เสี่ยงทำ low ใหม่หลุดต่ำกว่าโซนบริเวณ หกจุดเก้า นะอันนี้ก็แนะนำเปิด short เก็งกำไรก็ลองมาทำกำไร หกจุดห้า นะครับแล้วจุด stop เนี่ยให้ไว้ที่เจ็ดบาทยี่สิบส่วนตัวที่ long เนี่ยก็มองเป็นตัวบางจากนะครับราคานี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วก็ผ่าน high ตรงบริเวณ สามสิบแปดจุดห้า มาได้นะครับก็มีลุ้นผ่านตรง สี่สิบบาทขึ้นไปก็แนะนำ trading ฝั่ง long สำหรับตัวของ บี ซี พี นะครับไปขายแถวๆ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง บาทนะครับส่วนตัวของค่าเงินบาทเห็นได้ว่าพอไทย โดนตัวของ ภาษีตอบโต้นะ ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินบาทก็อ่อนไปที่ สามสิบสี่จุดสี่สาม ก่อนที่จะแข็งมาเล็กน้อยนะครับนี่ก็ การสวิงขึ้นไปเนี่ยสำหรับตัว ยู เอส ดี Series เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยเราให้ทยอยปิดทำกำไรเนี่ยก็ ถึงเป้าถัดไปที่ เกือบเกือบไปถึงนะครับระวังเป้าถัดไปที่สาม สามสิบสี่จุดสองอันนี้ก็รอไปทำกำไรด้านบนนะครับจุด stop เนี่ยให้ไว้ที่ สามสิบสามจุดห้าห้า ก็แนะนำเป็นถือ long ต่อนะครับเดี๋ยวรอชิงจังหวะทำกำไรส่วนทองคำ หลังจากที่ตกใจขึ้นช่วงเช้านะไปทำ high แถวบริเวณสามหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยก็เริ่ม มีแรง profit taking เหมือนกันหลังจากที่หุ้นไม่ได้ลงแรงกว่าที่ หลายๆคนกลัวกันไว้นะครับแล้วก็โลเนี่ยอยู่ที่สามตรงเส้นห้าวันเนี่ยแถวๆสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับแถวๆนี้ก็ยังไงถ้ายืนตรง สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้เนี่ยน่าจะเป็นการพักตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอขึ้นในจังหวะต่อไปแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับตัวของ ไอ เอส ไอ เริ่มที่จะ overbought ค่อนข้างมากนะครับยังไงก็ระมัดระวังแรงทำกำไรด้วยสำหรับตัวของ Gold Life Future เรา ให้ถือ long ต่อนะครับที่ได้เปิดเอาไว้นะครับยัง Let Profit Run อยู่ นะครับ แล้วก็ ของผมหมดแล้วครับสำหรับวันนี้ครับ
ที่มาดูก่อนจะไปดูเนี่ยดูบิตคอยน์กันหน่อยตัวเหรียญเป็นไงบ้างนะฮะ ก็ยังก็ยังถือว่ายังแข็งนะที่ยังปักหลักอยู่แถวแปดหมื่นกว่าเหรียญนะครับนะเป็นอย่างนี้มาร่วมเดือนนะตัวของบิตคอยน์นะ เดี๋ยวต้องดูนะว่าตอนช่วงนี้เองเปิดว่ากระแสแบบนี้ก็อาจจะไปมองพวกสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับที่พวกทองคำนะครับนะอะไรที่เป็นทรัพย์เสี่ยงอาจจะโดนขายมาได้เหมือนกันนะเพราะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับนะแล้วช่วงนี้เขาเลยยืนปักหลักอยู่แถวแปดหมื่นเหรียญกว่าๆก็ถือว่าโอเคอยู่สตัวบิตคอยน์นะครับนะส่วนตัวหุ้นนะเช้าวันนี้ที่มีการซื้อขายหนาแน่นนั้นก็เป็นตัวของอ่า อ่ากัฟนะที่เข้ามาเทรดใหม่ครับ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ฮะรู้สึกจะบวกมาห้าบาทยี่สิบสองเหรอน่าจะเป็นเทียบกับตัวเก่าไม่แน่ใจนะ
ใช่ครับถ้าเกิดเทียบกับที่แปลงมาแล้วครับ
อืมนะครับนะ เค-Bank ครับ หนึ่งหกสองจุดห้า ครับนี้บวกมาลบไปบาทห้าสิบนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ บี บี แอล หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าจุดห้า นี้ลบไปสองบาทห้าสิบแล้วก็ตัวกรุงไทยแบงค์ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ลบไปสาม หกสิบ หกสิบตังค์วันนี้ถือว่าลงเยอะนะกรุงไทยแบงค์นะครับนะแต่ก็ถือว่า
ครับ
ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะก็มีการเทคกลับคืนไปเฉยนะครับนะแต่แต่ว่า ยู เอส เอ ต้องบอกว่าแปลกใจนะจริงๆแล้วหุ้นเขาก็ลงมาแล้วนะวันนี้ทำโลอ่าสามบาทสิบตังค์ลบไปสามสิบหกตังค์นะครับนะก็เหนื่อยหน่อยสำหรับตัว
ครับ
ยู เอส เอ จะบอกผิดหวังนะเพราะทรงหุ้นจริงแล้วผมว่ามันน่าจะยืนยืนนะอย่างน้อยๆก็ยังบอกว่าเทลงไปต่อนะครับนะแล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ นะครับวันนี้ก็มาฮะบวกไปเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับก็ ศูนย์จุดหกหก นะแล้วก็ตัวของมิ้นท์ฮะวันนี้บวกหนึ่งบาท ศูนย์จุดสี่แปด อันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะตัวมิ้นแต่ตัวมิ้นเองเขาก็มีธุรกิจที่หลากหลายเฉพาะโรงแรมที่ต่างประเทศเฉพาะฝั่งยุโรปนะฮะนะครับนะแล้วก็
ครับ
บี ที เมกา ยี่สิบสองจุดหก นี่บวกสิบสตางค์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วก็ตัว เอ็ม ที ซี ครับบวกมาเจ็ดสิบห้าตังค์ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วก็ตัว สเตคอนนะฮะ ศูนย์จุดเก้าห้า บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับนะ
เซคอนวันนี้บวกแรงครับ
อ่าก็ถือว่ากระจายจานไปนะครับนะแต่ต้องบอกว่าไม่มีหุ้นแบบตัวใหญ่เบิ่มๆไม่มานะ อย่างพวกพวกปตทบุญใหญ่เงี้ยทุกนี้ไม่มีหรือเอ
ครับ
โอ ที นะครับจะเป็นตัวแบบแนวออกกลางๆมาหน่อยนะครับที่มันทำหน้าที่แบกรับตลาดอยู่ช่วงนี้นะครับนะ
จริงครับ
แล้วก็ก็ข่าวสารครับวันนี้เองก็มีเรื่องของการสำรวจนะฮะธุรกิจของ เอส แอนด์ พี Global Intelligence นะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาคการบริการภาคทางธุรกิจกิจกรรมทางธุรกิจในภาคการบริการของญี่ปุ่นเขาบอกว่าชะลอตัวนะฮะนะครับนะก็เรียกว่าตอนนี้เองอยู่ต่ำสุดในรอบสองปีเลยนะอยู่ที่ พี เอ็ม ไอ ของภาคบริภาคบริการของของญี่ปุ่นเขาอยู่ที่เอ่อเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบนะครับนะลงมาจากแถว ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะคือ drop ลงมาครับเพียงว่ายังยังไม่ถึงกับหลุดเกณฑ์นะ
ครับ อืม
ก็ถ้าต่ำกว่าห้าสิบมันชะลอตัวนะครับนะนี่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ก็อยู่นะครับนะอีกตัวก็คือตัวของไฉชินนะครับไฉชินนะครับนะก็บอกว่าภาคบริการของจีนครับแตะขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ครับนะในเดือน มีนาคมแล้วก็จากระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เรียกว่าโตกว่าคาดนะครับนี่ถือว่าไม่ใจบวกอย่างหนึ่งนะครับนะ
ครับ ตัวเลขออกมาดีครับ
อ่าส่วนในภาคการบริภาคการผลิตนะปรับตัวขึ้นมาแต่ระดับ ห้าสิบจุดห้า ครับจากระดับ ห้าสิบจุดสอง นะครับนะก็เรียกว่าทั้งภาคการบริการภาคการผลิตปรับตัวดีขึ้นอ่าตัวดีขึ้นนะครับนะถือว่าเป็นใจบวกกับตัวหุ้นเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ข่าวหนึ่งคือทางด้านนายกนะก็บอกว่า เออประเด็นเรื่องอเมริกาขึ้นภาษีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าต้องติดตามดูนะฮะแล้วก็อะไรฮะ เราโดนเลขยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดอันดับต้นไทยตอนนี้ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแผนมีแผนอยู่แล้วที่ต้องตามดูก็คือสามารถจะจะจะต่อรองได้อย่างไรบ้างอ่าต้องรอดูนะคือคิดว่าผมคิดว่าเขาน่าเตรียมตัวไว้แหละนะเช่นจะมีเรื่องนี้คือว่าอยากรู้ว่าสินค้าอะไรที่เราโดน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 หรือเปล่า
ครับ ครับ ใช่ครับต้องมาดูรายละเอียด
นะครับนะ ก็ว่าไปแล้วศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับประเมินผลกระทบนะจากเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็มาตรการภาษีนะที่เราโดนไปเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าจะมีความสร้างความเสียหายอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทนะเยอะอยู่นะ
โอ้สามแสนล้านครับ
สองที่เป็น สองจุดศูนย์สอง ของต่อ จี ดี พี สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์อ่านะครับแล้วก็ตามดูไปซึ่งก็มีการแยกย่อยด้วยนะแยกย่อยใครสนใจอยู่ก็ไปเพิ่มเติมได้นะครับนะแต่ก็รู้สองประเด็นไว้คือตั้งแต่แผ่นดินไหวมาเนี่ยก็มีผลกระทบมา
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อ จี ดี พี นะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องดูผู้เกี่ยวข้องแหละเราจะทำยังไงรับมือยังไง
ครับ
ทำให้เศรษฐกิจมันโตขึ้นมาให้ได้นะครับนะเพราะวันนี้ถือว่าหลายคนพูดอยู่คือส่วนใหญ่เห็นคือต่ำกว่าสามนะนะแต่ต้องมาตามดูนะก็ไม่อยากเห็นต่ำกว่าสามละวงตรงๆนะครับนะครับมาดูคำถามตอบดีกว่านะฮะท่านมีใครส่งเข้ามาได้เลยนะฮะ
ครับ
ซี พี เอ็กซ์ นะถามว่ารับได้ไหมใช่ไหม ดูดูไม่ชัด
วันนี้บวกสวนได้นะครับวันนี้
คือถามผมผมก็เฉยๆนะก่อนหน้านี้ก็เคยเชียร์อยู่แต่ไม่เคยมาสำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ นะ
ครับ
ครับนะตอนนี้ก็มองยี่สิบเจ็ดบาทแล้วอยู่ยี่สิบหกเลยฮะแล้วก็ตั้งใจไปมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะพูดอย่างนี้กันนะครับนะ มันก็พอพอเทรดได้อยู่แต่ผมว่าได้สั้นๆนะเพราะที่ผ่านมาตัว
อืมยังอยู่ sideway อยู่
ซีพีเอ็กซ์ นี่
ครับ
ไม่วิ่งเป็นเทรน ขึ้นขึ้นอยู่เดี๋ยวก็พักแล้วก็ออกข้างไปแล้วก็ดูซึมอ่านะครับนะงั้นเราเล่นอย่างนี้จับจังหวะเลยก็เดี๋ยวขึ้นไปถ้าคุณจะจะเข้าก็ว่าสั้นๆไปมองยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไว้แนวต้านครับสำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ ช่วงนี้แล้วก็ตัว เอ พี ครับ ไม่มาจริงๆที่ถือไม่มาแต่ดีว่าไม่ไม่ไหล แสดงว่าประเด็นเรื่องอะไรฮะไอ้เจ้าตัวแผ่นดินไหวเนี่ยน่าจบไปแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของ after นะคือเช่นอาคารเนี่ยใครโดนมากน้อยเราไม่ทราบนะเช่นความเสียหายต้องเนี่ยซ่อมไม่ซ่อมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนั่นคือภาพรวมที่กดดันในหุ้นกลุ่มพวกคอนโดที่มีคอนโดสูงอยู่นะครับนะ
ครับ
ซึ่งนี้เรายังไม่ทราบนะว่ายังมีใครบ้างอะไรบ้างนะครับนะในหุ้นช่วงนี้มันก็เลยเหมือนกันยังไม่ค่อยไปไหนมันก็รอดูความชัดเจนก่อนคนอาจจะต้องตกใจอยู่เอ๊ะเข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะฮะนั่นคือสิ่งที่เราต้องตามดูไปนะครับนะแล้ว
ครับ ครับ
เอ พี ช่วงนี้ก็เลยเป็น sideway ไปนะครับ เรียกกันดีกรอบนี้เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดตีของผมเจ็ดห้าศูนย์ตั้งอยู่แปดบาทนะฮะ
ครับ
นะตัว เอ พี นะฮะ แล้วก็ อาร์ บี เอฟ นี่ก็ผิดหวังนะนี่ทำโลนะ
อืมอันนี้ทำโลใหม่ด้วย
ทำโลนี่ไม่ดีนะ
ครับ
ดูแล้วไม่น่าจะโล สี่หนึ่งแปดนะดูตรงนี้เลยนะถ้าบาทนี้ยังไหลต่อเนี่ยต้องบอก bye bye ก่อนแหละนะครับนะ
อืมลงต่อเนื่องครับ
อ่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะเพราะหุ้นหุ้นนี้จริงๆแล้วมันไม่น่าจะลงนะแต่อาจไม่ได้ว่ากังวลเรื่องของอะไรการผู้การส่งออกผู้อาหารนะเราไม่แน่ใจนะเขามีบ้างไหมเพียงใดนะครับนะอันนี้แต่ก็ต่างเขามองสี่หนึ่งแปดไปถ้าหลุดลงมาก็ไม่เอาเหมือนกันถ้าหุ้นทำโลแล้วจะดูไม่ดีนะครับนะแล้วก็ตัวกราฟครับ
ครับ ครับ ตัวตัวของกราฟตัวนี้กราฟมันยังไม่
อันนี้
adjust อ่ะ
นะยังไม่จะต้องรอนิดหนึ่งครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเทรดวันแรกรู้สึกว่ามันไม่ได้คำนวณใน
อ่า ครับ แต่
SET ด้วยมั้งยังยังยังไม่อ่า
อ่าใช่ใช่ครับต้องรอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ครับ
ตอนพรุ่งนี้นะครับนะมันยังไม่คำนวณเพราะว่ามันเพิ่งเทรดวันแรกนะครับนะ
อ่าครับ
นั้นราคามันยังไม่ไม่ค่อยนิ่งนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคุณมีอยู่หรืออะไรนะถ้าตัวกลับนะนะถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็รอดูก่อนนะครับนะแล้วก็อะไรเอ่ย โอ อาร์ ครับ ว่าช่วงนี้ถือว่าแข็งใช้ได้อยู่นะอ่าใช้ได้อยู่นะแล้วยังราคายังถือว่ายังยืนปักหลักอยู่นะช่วงนี้มองแถวนี้แหละฮะรับอยู่ สิบสอง สอง นี่แหละตั้งมองไว้
ครับ
สิบสาม กับ สิบสาม แปด นะครับนะ
ครับ
ทรงถือว่าโอเคอยู่ลุ้น rebound
ถือว่าฟื้นตัวจากฐานตรงสิบบาทมาได้ดีเลย
นะ ลุ้นมา rebound ของนี้เจ้าตัว
ครับ
โอ อาร์ ถือก่อนนะครับนะแล้วก็อะไร โอ เอช พี ครับ
ลงมาลึกนะที่ผ่านมาครับ
อืมลงมาลึกตอนเด้งๆนิดเดียวโอ้โหถ้าอย่างนี้เหนื่อยนะครับนะ แล้วที่การมี gap ตรงนี้ให้เนี่ย gap อยู่ สิบสี่ ห้านะครับ โอเอชพี
ครับ
นะ
ตรงแถวโลเดิมก็มองสิบสามบาทถ้วนๆเป็นแนวรับนะครับ
อืม คุณคุณได้เป็น sideway ดูทรงนะก็ถามผมจริงแล้วผมก็อยากเชียร์นะแต่
ใช่ครับ
เล่นประเด็นอะไรเหมือนกันแล้วตัวที่ก่อนหน้านี้เคยเชียร์เชียร์แล้วก็โดนทุบมาเหมือนกันตัวโอเอช
ครับ
พี นะ
ใช่ครับ
ครับนะนั้นเทรดระวังนิดหนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะก้อนเนี่ยดูชัดเจนได้เนี่ยก้อนเนี่ยโอ้โห ลงมาเต็มๆเลยจะรู้ volume ออกแต่หากนะอยู่ในช่วงนี้ volume ซาไปแล้วใช้แรงขายนิ่งหรือว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ที ยู ครับอันนี้ก็รับไปเต็มๆเหมือนกัน
อันนี้หลุดนะครับหลุดโลเดิม
สิบได้
สิบบาทเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แต่ตัวนี้ให้ short ไปเมื่อเช้าเหมือนกัน
นะฮะก็
ว่ายังไงมีโอกาสลงมาที่ฐานตรงสิบบาทเลยนะ
ใช่ ระวังก่อนระวังก่อนยังไม่ค่อยน่าเข้านะ
ใช่ครับเพราะเขามีส่งออกไปสหรัฐเต็มๆเลย
เอาหุ้น คือหุ้นมันมี
โดนเต็ม
คือคือบอกอย่างนี้ หุ้นอะไรก็ตามถ้ามันมีประเด็นอยู่แล้วเป็นเป็นประเด็นกดดันเชิงลบเนี่ยจริงไม่ต้องคิดมากอยู่ห่างก่อนดีกว่า
ครับ จริงครับ
ครับนะแล้วก็ บี เอส อาร์ ซี ครับ อันนี้ก็ชัดเจนเลย sideway
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นที่ส่งจากบางจากเขาบางจากสุชานี้วิ่งได้ดีอยู่นะครับนะนี่มองหกสิบห้าถึงห้าบาทห้าสิบถึงถึงหกบาทนะสโต
พยายามฟื้นตามบางจากมาครับ ครับ ใช่ครับ
บี เอส อาร์ ซี เนี่ย
ครับหกบาทยังพอมีลุ้นนะครับ
อืม นะครับ แล้วจะหมดแล้วมีคำถามไม่มีใช่ไหมฮะ โอเคฮะถ้าไม่มีแล้วเราลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ